จมไว้
เขาเห็นเขาเห็นอีหอมแล้วเขาสุดหัวเขาเขามัน
ไปจมไปฟังเขาว่าให้มันอี
เขาแล้วก็นั้น เขาเลยเรือมันตลอดหนึ่ง
หรือมีถือฟ้า
เออเอ
มันก็เสียเนาะเห็นเขาขี้เลออยู่
เป็นอย่าง
ขี้เลออยู่แหละอัน เดี๋ยวฮอดอันเขาเพิ่นฮอดตะฟังอันนั้นนะ
อืม
และเขาหอมแล้วหอมว่าข้าเกี่ยวกับเบิ่งสวนยางนะเด้อ เขาก็ฮ้องอีกอีกอักอักอยู่ทีนี้เขาก็มีเสียงเงียบเขาก็เลยเหลียวหันไปเบิ่งหันไปเบิ่งแบบสองคนนะแบบเกียกตะกายสู้มืออยู่นะ
เออ
เจ้าปากนักหน่อยนึงก็เขาก็ชุกบ่บ่ไปนะไปแล้ว เขาจะหายเนี่ย
เขามองการมองดูเขากับ น้ำนะมันก็เพียงเอเชียเพียงนะมองกลางมันเขาก็แคมนั่นแหละ
เขาก็คิดว่ามันบ่เลิกนั้น
ก็จะเข้มมันละเขาจะพูดเขาเคยไปดับปลา
อืม ที่เรือไปแล้วก็ฮอดฝั่งแล้วบอก
ต้องละฮอดฟังแล้วอีกว่าหนึ่งละ
แล้วมันจม มันจมบอก
อืมจากว่ามันจมเห็นแต่เขาเสียงอีกอักอักเขาโง่เขาเลยนะ
อืมเจ้าน่ะซ่อนอยู่บอก
เอออันขอแล้วว่าอัน เพื่อนละซ้อนหันหลังคือ
อืมซ่อนน่ะน้ำตื้นบ่ตอนซ่อนเจ้าซ่อนอยู่น้ำตื้น
ขอ น้ำตื้นเพลงอันหัวหัวเพลงมาเหลืองนี้มันแถวนั้นเป็นลานทรายนะ
อืมฝั่งนี้นะมันตื้นฝั่ง
เออเออมันเป็นหาดทรายเคยไปซ่อนอยู่
อืม
เคยไปซ่อนอยู่เมื่อหลังมองเกาะกลางมันจะเป็นหาดทรายเนาะแต่ว่ามองเข้าไปนี่นะมันเลิก กับมองมันเออ
แคมฝากคุณน่ะน้ำมันเสาะแล้วมันเลิก
เออแคมปะคุณก็เลิกมองมันท้ากกเด้อหั่นละวะ
เลยมันเมื่อ มัน
เออ
มองท้ากกเด้อหั่นน่ะ
ให้มันเมื่อ
ขอไพ่อะไรนะเขาลงน้ำลงมานะ
หาเกิบบ่
เออ
เกิบเขาก็ใส่ตลอดนะ
ไม่ค่อยแล้วไปซอยข้าวหอมเพราะว่าข้าวหอมมัน
มันเป็นบางๆดอกมันใส่นั่งมันนี้มันเย็นตีน
มัน อันอีนั้นไปมันเอ็นงูนี้งูนี้อยู่นะ
อืม
นี่
แล้วก็หอมมัน
พอหอมมันจมลงไปว่าไว
มันจมแล้วบ่
เขาก็อัน
ว่า
สัญชาตญาณเนาะเขาก็ซอยลูกเขาก่อนนั่นล่ะ
เออ เออ
ทีนี้แหละคอยระบอกอันมันมื่นตาอยู่คอยระบอกอันจับง้างไม้ไว้เด้อไปซอยเกี่ยวก้อนเพราะว่านี่ล่ะ
แรงน้ำไหมน่ะไม่เดาะบอก
ไม่ได้เถาะล่ะมันการอยู่หันล่ะสงสัยมันละไม่ได้แห้งละมั้ง
แต่ว่ามัน เออมันเหมือนแห้งมันมันกินน้ำไหลเออมันกินน้ำไหลอืม
ก็เลยไปซอยอีกอัน คอยก็ไม่ได้เอะใจแสดงว่ามันเหมือนแห้งหรือมีเหมือนแห้งแล้วนะ
เออเพราะมันมาเพราะว่ามันเหตุการณ์มันกระทันหันเนาะเหตุการณ์มัน
อันเลียวไปเบิ่งทางนั้นพัดเพิ่งมาจมแล้วนะนะเขาก็ต้องไปซอยอันนั้นก่อน
เออ เออเหตุการณ์มัน
เขาคิดว่าอันลูกเฮาก็ปลอดภัยแล้วนะนะ
เออคิดว่ามันปลอดภัยแล้วคือว่าเฮาเฮาบกแล้วเฮาจับไว้เนาะแต่ละเฮาก็มีเจ้าว่ามันได้สติหรือมันได้สติเนาะมันหมด
อืม
มันหมดสติแล้วบ่หรือมันแนวเลิกเฮาก็เฮาเหตุการณ์มัน
มันคิดไม่ทัน
มันไม่ได้เพื่อซอยพร้อม
ทีนี้ฟังนะว่าเพิ่นมาจมแล้วเขาก็ต้องไปซอยลูกเฮาน่ะปลอดภัยแล้วล่ะเพิ่นบอกบ่เฮอมันจับไม้ดอก
อันนั้นเพิ่นฟังแล้ว
ไปซอยอันนั้น มันไม่ได้ฟังอยู่ แล้วเลี้ยวไปหาเบิ่งข้าวหอม
อืม
เดี๋ยวข้าวหอมไม่เห็นนะค่อยเลยว่าจับแล้วข้านขึ้นไปค่อยมันค่อยตบอันมันน่ะนะ
อืม
มันก็ข้านขึ้นไปค่อยก็ดกงมหาข้าวหอมงมสองรอบสามรอบไม่เห็น
อืม
นี่ค่อยจะทอดทรงทอดไปเลยค่อยก็เหมือนแห้งแล้วเนาะ
เขางมน้ำเลิกอยู่บ่
เลิกเห็น อันเฮาสู้มือเพิ่นก็อัน บอก
เออมันไม่ได้เพื่อซอยเนาะ
นี่แหละดำอยู่สองรอบค่อยแหละอันตีนค่อยแหละ
อืม
ไปเขี่ยเห็นน่ะนะ
อืม
ค่อยเลยไปงมขึ้นมา มันมาแล้วค่อยก็ผายปอดให้มันแล้วก็ปั๊มหัวใจให้มัน น้ำน่ะไม่นอนแต่ป้าแต่ว่าออกเลือดออกหูดังนะ
อืม
อืม วันนี้แหละค่อยก็ หมดแนวเอ็ดแล้วเนาะค่อยก็ ปั๊มมันขึ้นเดินแล้วก็ อันมาทางนี้ถ้าพอโทรศัพท์อยู่อยู่ฝั่งทางมือเฮามือนะ
อืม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 
โทรหาอีเบ๊ะทีนี้นะ
อ้าวไม่ได้ฮ้องเพิ่นซอยมัน
ห้องทั้งห้องทั้งไห้ข่อยนั้นห้องหอมหอม
นี่ฮ้องว่าซอยซอยแม่ซอยแม่
พอได้ยินอยู่สอง
มีได้เปิดหู
มีได้เฮออยู่ แล้วเขาก็อยู่ดูพร้อมจะดู
จับแบะ จับแบะอันของพ่อเลยหัวมันทะลักพอดีเลย อืม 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 อยู่กลางแบบว่า อยู่กลางแบบว่าเขาก็ไม่ได้เองได้เช้าเนาะ มันคือปูมันออกแล้ว
นี่แม่พีแม่ออฟนะคะสาปานก็
ค่อยเมื่อกันเด้อพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่เด้อ
จ้า จ้า ก็จะกลับแล้วนะคะมาตั้งแต่ตอนหัวค่ำเนาะ
อืมมาตั้งแต่น้องมามาเลยค่อยน่ะ
จ้าก็ก็ดูคลิปอยู่
ฮะ
ก็ดูคลิปแม่พีอยู่
เออ มันจำได้
ว่าตั้งแต่เห็นน้องมาแล้ว
อืม แล้วแล้วใหญ่ก็เอ้ยมันเหรอ
จ้าจ้า
ก่อนอย่าคิดมากนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พักผ่อนด้วยแม่ดาก็
จ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
จ้า เราก็มาตั้งแต่ทราบข่าวเนาะตั้งแต่เอา น้องมาจากโรงพยาบาลนะคะ จ้า ก็รุ่น รุ่นน้องน้องพลอยปีหนึ่งก็อยู่โรงเรียนเดียวกัน รุ่นน้องนาเดียสองปี เราก็ถ้าไม่ได้มาเราก็พนมมือสาธุสาธุนะคะคุณภาษาอังกฤษ
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
เหลือ